สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราก็มาตามต่อค่ะ ตามรถไถน้อยต่อไปค่ะ มาแอบเบิ่งช่างกันนะช่างเฮ็ดหยังน้อจ้ามื้อนี้
ผมว่าสิเฮ็ด ตัว ตึงสายพานแบบโชคยันแบบโชคยัน
อืม
กำลังเฮ็ดอยู่พอกเหล็กอยู่
จ้า อาจสิมีอันแสงจักหน่อยเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าเรา ถ่ายทำจริงเลย ช่างก็สิเฮ็ดให้เบิ่งเลย
นี่ก็ใส่น็อต
อ่า
หมุนเวลาเราตึงออกตึงเข้า แต่ว่าบางคนเพิ่นก็สิเฮ็ดตายโตล่ะครับ เฮ็ดไปเลย แต่ว่าผมสิเฮ็ดแบบว่า หมุนออกหมุนเข้าก็ได้แต่ คิดว่ามันก็บ่เป็นหยังดอกเฮ็ดตายโตแต่ว่าอยากเฮ็ดลองเบิ่ง
อืมเจ้าก็แต่มันเฮ็ดแปลกหมู่เนาะเจ้าก็เด้
ว่ามันสิใส่ได้บ่
<laughs> เจ้าก็มักแต่ลองของแปลก
<laughs> เอ้าเขาสิว่างานดัดแปลงนั่นเนาะ
อืมเจ้ามักเฮ็ด
อันนี้ก็
เปลี่ยน
ต่อโชคมอไซค์ล่ะครับเนี่ย
เออ
ต่อโชครางมอไซค์ของมอไซค์เด้นี่
เออ
อันนี้ก็ของมอไซค์กันแล้ว
เออ
<laughs> ของเฮ็ดไปบ่คิดจากหัวเจ้าของ
เออ
เฮ็ดไปทั่วคัก
อืม
อันนี้ก็ ต่อโชคมอไซค์
อืม
หมู่อันใส่โชคเดียวไหม
เออ
หมู่โซนิกหมู่เทน่า
เออ
เทอาเป็นแบบหมู่โชคเดียวอันนี้ก็ต่อหูโชคอย่างมันสูงขึ้น
เออ เออ
นี่ครับนี่ของมอไซค์
อืม
นี่ของมอไซค์
อืม
อันนี้ก็สวมคนนี้ย่ามไปประกอบ
เออ
แล้วก็ หมุนน็อต เวลาเขามันก็สิ ดึงออกดึงเข้า เวลาเขาหมุนเขาก็สิดึงออกดึงเข้านะ
อืม
นี่ โชคก็สิขยับออกขยับเข้าเองนะ
เออ
คือว่าเกิดลางเทื่อเนาะก็คิดว่ามันก็บ่เป็นหยังดอกแต่ว่าอยากเฮ็ดลองเบิ่ง
อืม เจ้ามักลองของแปลกใหม่
อยากลองเฮ็ด เบิ่ง
เออ
หลักการก็คือกันกับกันล่ะ
เออ
เบิ่งผมจะไปติดตั้งให้เบิ่งบัด
เอาไปเบิ่งเพิ่นได้จ้าบัดนี้
นะครับเพราะผมติดตั้งแล้วมันก็อยู่ท่านี่แหละครับลักษณะนี้แหละ เขาก็อาศัยว่าหมุนออกหมุนเข้าเลย แต่ว่า บางคนเพิ่นก็สิเฮ็ดลักษณะนี้นะครับตายตัวเลยเนี่ยลักษณะตัวนี้
อืม
แต่ว่า ผมคิดว่าผมสิเฮ็ดลักษณะนี้เพราะว่า
อืม
ตัวนี้เวลาสายพานตัวนี้เขาย้อนไหลมันซอยอะไรนี่ครับตัวนี้
เออ
คือว่ามันสิ สามารถนี่ สังเกตเบิ่งมันสิตึงขึ้นมาเลย
เออเอา
นี่มันสิขึ้นมา ก็สิตึงได้ก็สิสามารถซอยสายพานตัวนี้เขาได้ครับ
อ๋อ
แต่เราจะตายตัวย้อนเราย้อนเลยนะครับ
เออ
นี่เราจะตายตัวเว้ย
โอ้อันนี้ได้ข้อดีของมันแม่นบ่
แม่น อันนี้ก็จะตัดดอกขึ้นดอก
อืม
นี่เฮ็ดลองเบิ่ง
ก็ญ้อนมันเจ้าเฮ็ดบ่คือคนอื่นล่ะแหม
นี่ ครับสายพาน
เออ
มันตึงเนาะ
เออ
เราก็คลายออก
จ้ะ
คลายออกมันก็
เออ
ถอยออกตัวนี้ก็ย้อน
เออๆเข้าใจแล้วว่าเจ้าคือเฮ็ดบ่ตายตัว
ตัวนี้มันมีข้อดีอย่างหนึ่งก็คือสายพานตัวนี้เขาย้อน
อา
เขาอาจจะซอยตัวนี้ก็ได้ซอยนี่มันก็จะมีประโยชน์อยู่ล่ะครับ
อืม
อธิบายบ่ถูก
อืม
แต่ว่าคิดว่าได้อยู่ดอกนี่
อืม
บางคนเพิ่นก็สิว่าโอ้ยเฮ็ดหยัง
อืม
ผมมักแปลงมักเฮ็ดลองเบิ่ง
อืมมักทดลองของแปลกใหม่
นี่ แม่นลางคนเพิ่นสิเฮ็ดลักษณะนี้ล่ะตายตัวเลย
เออ อืม
แต่ว่าผม
เจ้าคิดว่าเฮ็ดแบบนี้มันน่าสิเหมาะสำหรับเจ้า
แม่น ง่าย
<laughs> เออ
สายพานเขาย้อนเขาตึงนี่ก็ได้บ่หาจะไปตึงพุ่น
อืม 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 เออ
นี่ครับลักษณะนี้ล่ะ
จ้ะเอา อืม
ครับอยู่หักอันนี้
อืม
ตัดน็อต ตัดออก
อืม
แต่ว่าตัวนี้กันเฮ็ดต้องให้มันหมุนได้เด้นี่
เออ
คันเฮาหมุนบ่ได้มันสิบิดได้มันเฮ็ดตายตัว
อืม
ต้องหมุนได้น็อต มันหมุนได้เนาะ
เออๆเห็นอยู่
คือว่ายันไปยันมาคันเฮาเฮ็ดตัวนี้เป็นเหล็กเชื่อมติดกับแกนตัวนี้ เวลาเฮาปรับจังซี่ไว้ตายเลยครับเนี่ย
เออ
ติดกันละแงงหมุนบ่ได้ปรับบ่ได้
อ๋อนี่ล่ะข้อดีของมันว่าติ
แม่น
เจ้าก็เลยบ่เฮ็ดตายตัว
อันนี้ก็ หูโชคจักรยาน
อืมๆเข้าใจเข้าใจแล้ว
นี่หูโชคมอไซค์ต่อโชคมอไซค์อย่างมันสูงอันนี้ก็ต่อโชคมอไซค์
เออ
ครับ
อ๋อ
ก็เฮ็ดลองเบิ่งเรื่อยๆแหล้วครับ
เออๆเอา
บ่ได้ว่า เฮ็ดนั่นดอก แต่ว่า บางท่านบางคนก็สิมองเอ้าเฮ็ดจังซี่ก็สิคิดอยู่ดอกว่าผมว่า
เออ
นี่ผมสิขึ้นเหยียบไปเบิ่ง
อะเก็บน็อตไว้ก็น็อตเสีย
มันก็อยู่ประมาณนี้แหละแต่ว่าสิตัดออกก็ดอกเดี๋ยวผมกดเบิ่ง
เออเอา
กดเบิ่ง ก็ท่านได้สมบูรณ์ดอกครับท่านได้เฮ็ดหยัง เฮ็ดลองเบิ่งแต่เฮ็ดบ่คือกัน บ่เฮ็ดถึงเด้ผมคิด
อืม
ตัวนี้เขาก็ ปรับตั้งได้บ่อยากให้ตัวนี้สูงขึ้นจักหน่อย
อืม
ก็ปรับตัวนี้แล้วนี่
อืม เอา ลองสู่อันสู่แนวเนาะจ้ะเนาะ
ลอง
บ่ลองก็บ่รู้เออว่า
งานดัดแปลงก็คือการทดลองแหละครับ
การทดลอง คันมันบ่ผ่านก็คือบ่เฮ็ดต่อ
บ่ผ่านก็คือบ่เฮ็ด
เออเฮ็ดไปสู่อันสู่แนวเนาะค่ะเนาะ
เฮ็ดลองเบิ่งว่าคิดจังซี่เฮ็ดเบิ่งกันหน้าสิเฮ็ดได้คือคิดบ่วะ
อืม อืม
ก็อยู่ลักษณะนี้ล่ะ
คลิปนี้ก็ได้หัวข้อเรื่องอิหยังเกาะ หัวข้อเรื่องเพิ่น
แนวปรับโชคเนี่ย
เออ
ปรับโชคตัวตึงสายพันธุ์
อืม
ตัวนี้ล่ะ
นะผู้ใดก็กำลังอยากหาเฮ็ด
ผมก็ว่าบ่ถือดอกจักวางได้บุ
เออ หาเฮ็ดแนวแปลกใหม่คือสร้างช่องนี้
ผู้ใดเพิ่นลูกอะ ขอโทษขออภัยเด้อ
เออ
เว้าบ่เป็น
เม่นเม่นมาถามมา
เม่นบ่เป็น
อันนั้นได้เนาะค่ะเนาะเออ
เว้าบ่เป็น ครับ เว้าบ่เป็นบ่ถือก็ขออภัย
จ้ะเพิ่นก็เฮ็ดตามความเข้าใจของเพิ่นเนาะค่ะเนาะ
จัก จัก เขาเอิ้นจังได๋บุนั่นก็ได้
เออ
ผม
<laughs> เออ เอา ว่าแต่มัน
เว้าบ่ถือบ่หยังก็ขออภัยเด้
ขับได้นั่นเถาะเออ
อผู้ติดตามผู้เบิ่งก็ได้
อ่า
ก็คิดว่าเฮ็ดลักษณะนี้ล่ะ
อืม เอาไปเทื่อละจุดเทื่อละอย่างเนาะค่ะเนาะ
เพราะว่า แล้วเบิ่งมันได้อยู่
อ่า
ได้ผลอยู่
เอาคลิปนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี้เนาะค่ะเนาะแล้วค่อยมาตามต่อบาดนี้ สวัสดีค่ะ